อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านะครับที่ถ่ายให้ดูนะครับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่จิ้งจกตุ๊กแกหนูแมลงสาบเข้านะครับมาเรียนได้ว่าขนกันมาทั้งตระกูลนะครับก็เป็นเครื่องที่หนูกัดสายขาดนะครับแล้วก็เดิมทีลูกค้าแจ้งว่าจิ้งจกเข้าเครื่องช็อตนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าอาจจะมาโดนหนูกัดที่บ้านช่างนี่แหละนะครับเพราะลูกค้าส่งมาไม่ได้มีฝาปิดนะครับนี่ส่งมาแค่ฝาบนนะครับฝาปิดช่วงล่างท่อนสายไฟตรงเนี้ยนะครับไม่ได้ ส่งมาด้วยไม่ได้ปิดฝามานะครับก็มาอยู่ที่ร้านนะครับเป็นเวลานานพอสมควรกว่าจะได้ขึ้นซ่อมนะครับก็หนูกัดสายนะครับก็ยังดีที่ไม่ได้กัดเยอะอะไรนะครับดูแล้วนะครับอาจจะเป็นหนูที่ร้านนี่แหละนะครับไม่ได้เลี้ยงไว้มันมาเองนะครับก็กัดสายลูกค้าเละตุ้มเป๊ะนะครับแต่ก็อ่ะแก้ไขให้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับกัดไม่เยอะหรอกนะครับ อ่าอันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับหนูนะมันมาของมันเองนะครับก็นะครับก็ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อาการที่เสียมานะครับจิ้งจกเข้านะครับอ่าลูกค้าบอกว่าได้กลิ่นอ่าได้อ่ามีเสียงช็อตนะครับอ่าเหมือนอะไรสักอย่างมีกลิ่นช็อตนะครับลูกค้าก็เลยเปิดเครื่องดูนะครับรู้สึกจะแกะบอร์ดออกมาด้วยหรือเปล่านะครับถึงได้เห็นจิ้งจกนี่อ่านะครับจิ้งจกมันน่าจะเข้าด้านใต้นะครับอ่าลูกค้าแจ้งว่าอย่างนั้นนะครับพอแกะบอร์ดออกมานะครับถอดจิ้งจกออกอ่าแกะจิ้งจกออกนะครับแล้วก็ประกอบบอร์ดลงเครื่องปกตินะครับอ่าลูกค้าบอกว่าเปิดเครื่องนะครับใช้งานได้นะครับก่อนที่จะช็อตนะเปิดเครื่องอ่าจิ้งจกเข้าแล้วนะครับเปิดเครื่องใช้งานได้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่ว่าเปิดเครื่องใช้งานได้หลังจากที่แกะจิ้งจกออกแล้วเปิดยังไงนะครับต่อ เอ ซี ต่อแผงหรือต่อแบตนะครับอ่าทำไมต้องพูดอย่างนั้นเพราะว่ามันทำงานแตกต่างกันนะครับถ้า เอ ซี input เนี่ยมันเป็นลักษณะของการบายพาสออกนะครับอ่าถึงอุปกรณ์เสียหายอยู่นะครับถ้าต่อ เอ ซี เข้ามันก็บายพาสออกได้ อ่าเราถึงมองว่ามันอ่าเครื่องอาจจะไม่เสียหรือเปล่านะครับมีไฟออกนะครับมันต้องแยกกรณีกันนะนะครับอย่างเช่น กรณีต่อ เอ ซี เข้ามันบายพาสออกอันนั้นออกได้อยู่แล้วนะครับถึงบางส่วนอาจจะเสียหายนะครับอันนั้นออกได้อยู่แล้วนะครับต่อให้ ดี ซี to ดี ซี ช็อตก็ออกได้ต่อแผงเหมือนกันนะครับต่อแผงเข้านะครับไฟก็ยังออกสองร้อยยี่สิบได้เนื่องจากว่าฝั่ง ไอ จี บี ที มันยังไม่ช็อตนะครับแต่ที่เจอเลยก็คือว่านะครับอ่าเนี่ยนะครับฟิวตรงนี้ขาดมาเลยนะครับอ่าอยู่ไหนล่ะอ่า นี่นะครับอันนี้คือร่องรอยความเสียหายนะครับ อ่าหาขั้วฟิวไม่เจอแล้วนะครับอ่าฟิวนะครับฟิวแบตตรงนี้นะครับนี่เห็นร่องรอยอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ ฟิวส์ขาดเลยนะครับถ้าฟิวส์แบตขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ขนาดนี้ถ้าฟิวส์ขาดนะครับมันไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับมันก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ มอสเฟตฝั่ง ดี ซี to ดี ซี นะครับเสียหายเรียบร้อยสิบหกตัวเปลี่ยนรวดเดียวหมดเลยนะครับนะ มอสเฟตสิบหกตัวตายเรียบนะครับเปลี่ยนฟิวส์นะครับลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านี้ไฟออกนะครับใช้ไปใช้มามันก็ดับไปเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าไฟออกแบบไหนนะครับเพราะเท่าที่ดูเนี่ยมันอาจจะช็อตตั้งแต่แรกหรือตอนแรกอาจจะช็อตไม่หนักนะครับลูกค้าไปใช้ต่อนะครับมันก็เลยช็อตหนักกว่าเดิมช็อตซะจนฟิวส์หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ขาดนะครับนะ ก็โดนไปนะครับอ่า มอสเฟตสิบหกตัวนะครับเปลี่ยนใหม่ยกชุดนะครับแล้วก็ยังมีชุดไดชุดแถวนี้อีกชุดไดหม้อแปลงนะครับก็เสียหายนะนะครับนี่ ที อาร์ ไดพวกนี้นะครับไดหม้อแปลงเสียหายชุด supply เสียหายนะครับบางส่วนนะครับถึงมันจะเสียหายนะแต่ถ้าเราต่อแรงใจอย่างอื่นถ้ามันยังไม่เสียเนี่ยอย่างกรณีนี้นะครับ ไอ จี บี ที ไม่เสียนะครับต่อแผงเข้ามันก็ขับเป็นสองร้อยยี่สิบออกได้เหมือนกันแต่ต่อแบตเข้าไม่สามารถทำงานได้เนื่องจากว่าฝั่งนี้ ดี ซี to ดี ซี มันช็อตอยู่นั่นเองนะครับอ่าก็โดยปกติแล้วนะครับถ้า เป็นกรณีที่ว่าใช้โหลดหนักโหลดกระชากจะเสียทั้งฝั่ง เอ ซี ฝั่ง ดี ซี นะครับก็คือฝั่ง เอ ซี Inverter แล้วก็ ดี ซี to ดี ซี Converter ปกติมันจะเสียทั้งสองฝั่งแต่ในกรณีเครื่องนี้นะครับมันเสียแค่ฝั่งเดียวเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเป็นจิ้งจกเข้านะครับก็เลยเข้าฝั่ง ดี ซี to ดี ซี นะครับเข้าฝั่งนี้ก็เลยช็อตแค่ฝั่งนี้นะครับแต่ถ้าเข้าฝั่งนี้เมื่อไหร่ช็อตทั้งสองฝั่งแน่นอนนะครับค่าความเสียหายมันก็จะเพิ่มหนักมากขึ้นนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็อีกนิดนึงนะครับขอชี้แจงนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ติดต่อเข้ามานะครับอยากจะส่งงานมาซ่อมนะครับแล้วก็ผมแจ้งคิวแจ้งอะไรนะครับผมจะแจ้งก่อนทุกครั้งว่าคิวงานผมเยอะนะครับถ้ารอได้ก็ให้ส่งมาถ้ารอไม่ได้ก็ขออนุญาตผ่านแล้วกันเพราะเนื่องจากว่าผมก็เคลียร์ไม่ทันเหมือนกันนะครับลูกค้าที่ส่งงานเข้ามานะครับที่ค้างอยู่หลายเดือนผมต้องขอโทษจริงๆนะครับมันมันทำไม่ทันจริงๆพยายามเบรกงานหลายส่วนไว้แล้วนะครับเครื่องนะครับตอนนี้รับแค่ไฮบริดห้ากิโลวัตต์นะไฮบริดอ่า switching hybrid หม้อแปลงรุ่นห้ากิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับรุ่นสามกิโลวัตต์ยี่สิบสี่ตอนนี้ก็อ่างดรับไว้ก่อนชั่วคราว Inverter ออนกิต ยังงดรับอยู่ เอ็ม พี พี ที บางรุ่นยังงดรับอยู่นะครับผมงดรับไปหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วนะครับมันมันก็ยังอ่ายังช้าอยู่ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆสำหรับลูกค้าที่ส่งงานมาซ่อมนะครับนะพยายามอยู่นะครับกำลังเร่งเร่งแบบหูหลับตับไหมเลยนะครับนะ ก็อ่ะยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ขอชี้แจงอีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาจะส่งงานมาซ่อมแล้วผมไม่สามารถรับไว้ได้แล้วจะขอซื้ออะไรไปซ่อมเองผมไม่สามารถขายให้ได้นะครับเพราะว่าขายไป มันเอาไปเปลี่ยนเลยมันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับไม่ได้ดูถูกในฝีมือไม่ได้ดูถูกดูแคลนแต่ว่ากว่าจะเปลี่ยนอะไรได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเปลี่ยนเนี่ยห้านาทีสิบนาทีเสร็จแล้วนะครับแต่รู้ไหมนะครับกว่าจะรู้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมไล่เคลียร์สัญญาณอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงกว่าจะรู้ว่าต้องเปลี่ยนตรงไหนกว่าจะรู้ว่าตรงไหนมีปัญหานะครับมันไม่ใช่ว่าตรงไหนเสียก็เปลี่ยนเลยมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ต้องขออภัยจริงๆนะครับก็หลายคนก็น่าจะเข้าใจแต่บางคนอาจจะเป็น สายช่างนะครับสายช่างสาย ดี ไอ วาย นะครับอาจจะมองว่ามันมันมันไม่ซับซ้อนแค่เปลี่ยนตัวที่มันเสียที่จริงมันมีมากกว่านั้นนะครับลองติดตามคลิปที่ผมลงหรือคลิปช่างท่านอื่นก็ได้ที่ลงไปนะครับมันไม่มีอ่ามันน้อยมากนะที่ที่จะมาจับเปลี่ยนแล้วใช้งานได้เลยมันมันเป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นนะการที่ผมไม่ขายอะไรให้ไปเปลี่ยนเองไม่ได้แปลว่าผมกักหรือว่าผมหวงวิชาอะไรเลยนะครับแต่ขายไปนะครับคุณเอาไปเปลี่ยนมันก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดี เผลอๆนะครับเอาไปใส่แล้วก็ระเบิดเสียหายหนักมากกว่าเดิมลายวงจรไหม้ต่างๆนานาแล้วก็จะหาว่าอะไรที่ให้มันไม่ได้คุณภาพหรือว่ามันเป็นของปลอมนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นตัดปัญหานะครับผมไม่ขายอะไรให้นะถ้าจะไปซ่อมเองก็ลองไปถ้าจะทำจริงๆก็ลองหาอะไรเองก็แล้วกันนะครับยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะเพราะว่า ถ้าติดตามคลิปผมเนี่ยนะครับมันจะต้องไล่เช็คไฟหลายจุดไล่เช็คสัญญาณหลายจุดมากกว่าจะถึงจุดที่ว่าเปลี่ยนอะไรให้นะครับ <laughs> ไม่สามารถที่จะอ่าแบบ ขายให้ไปเลยนะครับยกชุดเคยเปลี่ยนตรงไหนขายให้หมดเลยอย่างนี้มันไม่ได้นะครับเพราะว่าซ่อมแต่ละครั้งมันเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เท่ากันไม่ใช่ว่าซ่อมจุดเดิมทุกครั้งทุกครั้งมันไม่ใช่นะมันต้องซ่อมตามอาการเช็คตามอาการว่าอะไรเสียจุดไหนบ้างมันก็ต้องไล่เช็คไปเรื่อยๆกว่าจะอ่าไล่เช็คไปก็ตามอาการนะครับจุดไหนเสียก็เปลี่ยนจุดนั้นมันไม่สามารถบอกว่าอ่าอาการนี้นะครับเปลี่ยนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้จริงๆนะครับก็หวังว่าทุกคนและก็สมาชิกเพื่อนช่าง ที่ติดต่อเข้ามาก็คงจะเข้าใจนะครับนะสำหรับคนที่ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกับ อีกอย่างคนที่ติดต่อมาขอซื้ออะไรนะครับถ้าเป็นสายช่างขอแบ่งอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ว่ากันอีกทีนะครับแต่ถ้าซื้อไปซ่อมเองแล้วเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยถามว่าวัดไฟหรือยังก็ไม่รู้ถามว่าวัดสัญญาณหรือยังก็ไม่รู้ <laughs> อย่างนี้มันมันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้คงไม่ได้มีสาระอะไรมาพูดคุยกันนะครับก็มาชี้แจงแนวทางงานซ่อมแล้วก็เครื่องที่ทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ